ไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจ ไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ ไทยไทยตู้ฟักจะให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ ไทยไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจ ไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจ ไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทย
สวัสดีครับอยู่กับผมจางสือผิงตู้ฟักไข่ตราไทไทนะฮะวันนี้เราจะมาตั้งค่า อ่า ZL เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง เพื่อใช้ในการฟักไข่นะครับอ่าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง นะฮะจะเป็นตัวนี้ครับนะครับ การตั้งค่าผมจะมาสาธิตอ่าเพื่อใช้ในการฟักไข่นะครับโอเคก่อนอื่นผมเปิดเครื่องก่อน นะครับอ่าจริงๆแล้วการติดตั้งเสร็จเราต้องตั้งค่านะครับ ถ้าไม่ตั้งค่าการทำงานจะไม่ติดเห็นไหมครับนะฮะ ผมจะเข้าหมวดตั้งค่าอุณหภูมิและความชื้นก่อนนะครับ โอเคเรามาดูกันนะ กดที่ S นะฮะตัวนี้ค้างครับผมกดค้างนะครับ จะขึ้นอ่าโอเคยี่สิบองศาคือจะเป็น temp นะฮะคือข้างล่างเนี่ยคือตัวนี้คืออุณหภูมิสังเกตนะฮะ temp อุณหภูมิเราตั้งที่เราต้องการผมต้องการที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เรามาตั้งค่า สามสิบเจ็ดจุดห้า เซตกดที่ตัว P นะฮะจะเข้าหมวดเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คืออ่าความชื้นนะครับ ผมต้องการตั้งที่หกสิบ โอเคเสร็จแล้วนะฮะกดตัว S ค้างครับผม เพื่อออกจากเมนู นะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราตั้งค่าเรียบร้อยแต่มันยังไม่ทำงานเห็นไหมครับ เราต้องเข้าโปรแกรมหน่วงนะฮะ <coughs> อุณหภูมิและความชื้น การเข้าหมวดอ่าเมนูเรากดที่ P ค้างนะครับ เมื่อกี้ S ค้างเนาะอันนี้เป็น P ค้างนะครับ เข้าเลยครับ เข้าไปที่ ยู สิบ ยู สิบ เนี่ยคือหมวดอ่าของอุณหภูมิ เราต้องเข้าไปปรับนะฮะองศาเซลเซียสกับอ่า องศาองศาฟาเรนไฮต์นะฮะฟาเรนไฮต์จะเป็นหน่วยเป็นคล้ายๆร้อยฟาเรนไฮต์นะฮะสำหรับฟักไข่แต่ถ้านะฮะเป็นอ่าอุณหภูมิทั่วไปอย่าง สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็ต้องเป็นตัว H นะฮะตัว H นะครับเราเข้าหมวด H นะครับแล้วทีนี้อ่าเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับไปที่ ยู สิบเอ็ด นะครับเราเข้าเมนูเลยฮะกด S ครับ ตัวนี้คือการอ่าป้องกันการเสียของอุณหภูมินะฮะเราลดมาเลยครับที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะการป้องกันการเสียอุณหภูมิโอเคต่อไปเรามากดที่ S เข้าไปที่ ยู สิบสอง กดไป อันนี้คือการ protection load นะฮะอ่า load ก็คือพูดง่ายๆว่า นะเราตั้งที่ศูนย์เลยให้มันทำงานเลยนะฮะให้ทำงานต่อไปเลย ทีนี้อุณหภูมิเสร็จต่อไปเราเข้าไปที่อ่าอันนี้ก่อน ยู สิบสาม ยู สิบสาม คือการ calibrate หัวเซนเซอร์ U ช่องนี้หมายถึงกรณีที่เครื่องทำงานนะครับ แล้วเรามีเทอร์โมมิเตอร์ในการตรวจวัดภายในตู้ แล้วมันไม่ได้ค่าตามหัวเซนเซอร์ของที่เรา ตรวจวัดภายในตู้ เราสามารถเข้าไป calibrate ที่ U ที่ สิบสาม ได้นะครับ เช่นกด S เข้าไป ค่าโรงงานมา ศูนย์จุดศูนย์ ถ้าเราต้องการเพิ่มอุณหภูมิให้เป็นค่าติดลบนะครับ แต่ถ้าเราต้องการลดอุณหภูมิก็เป็นค่าบวกนะฮะขึ้นไป โอเค อันนี้ผมยังไม่ตั้งเพราะผมยังไม่ได้ test ตู้ โอเค ต่อไปนะฮะเราไปที่ U ยี่สิบ ยู ยี่สิบ นี่คือเป็นหน่วยอ่าเป็นช่องของความชื้น เราต้องไปปรับตั้งค่าของความชื้นอ่าเราเข้ามาดูโดยการกด S นะฮะ ตัว P นะฮะ ผมจะบอกว่า แซด แอล เนี่ย การใช้งานมันมีดูดความชื้น แล้วก็เพิ่มความชื้น หมายถึงลดความชื้น เพิ่มความชื้น ตัว P เนี่ย มันเป็นการลดความชื้น เพราะฉะนั้นเราจะใช้ในการเพิ่มเราเลื่อนไปที่ตัว H นะฮะ ตัวนี้คือการลดความชื้น นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่กดตัวตัว H เนี่ย มันจะไม่ทำงานนะครับ เรามาอีกทีนะที่ U ยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน อ่า เหมือนกัน ตัวนี้เราก็มาตั้งที่ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง มันเหมือนอุณหภูมินะครับ เราตั้งให้เหมือนกันนะฮะ เป็นการป้องกันการเสียของ อ่า เปอร์เซ็นต์ความชื้นนะครับ เรามาที่ ยู ยี่สิบสอง เหมือนกันเลย อันนี้ protection load นะฮะ delay นะครับ เราตั้งที่ ศูนย์ ศูนย์ โอเค เรากด ทีนี้การตั้งค่าความชื้นเสร็จ เรามาดูการตั้งค่าการกลับไข่ ตัว แซด แอล เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง มันมีการกลับไข่ ผมจะตั้งเวลาการกลับไข่ฝั่งซ้ายหรือขวาผมไม่รู้นะ แต่มันต้องตั้งสองฝั่ง คือสี่ เรามาที่ ยู สี่สิบเอ็ด เลยนะครับ เข้าไป โรงงานตั้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที อ่า ก็คือ สอง ชั่วโมง แต่ผมต้องการที่ หนึ่ง ชั่วโมง เรามาที่ อ่า หกสิบ นาที ซ้ายหรือขวาผมไม่รู้นะฮะ คือหนึ่งครั้ง เรามันต้องมาตั้งอีกครั้งนึง คือ คือ อ่า สี่สิบสาม ยู สี่สิบสาม นะฮะ ตั้งเหมือนเดิม หกสิบ นาที แค่นี้เสร็จแล้ว อ่า เรากด P ออกไปเลยครับ นะฮะ กด P ออกหน้าจอปกติ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เครื่องตอนนี้ทำงานได้ปกติกับไข่หนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งนะครับ โอเค อ่า แซด แอล เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง เป็นเครื่องที่ อ่า แม่นยำสูงนะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องที่ อ่า การโหลดของอุณหภูมิของ พี ไอ ดี เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ ค่อนข้างที่ใช้งานดีสำหรับเพื่อนเพื่อนที่ต้องการใช้ตั้งค่าตามที่ผมบอก ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรจดไว้เลยครับ ว่าหมวดไหนตั้งยังไงนะฮะแล้วเราก็จะได้มาทำตามที่ผมแนะนำโอเค ก็ขอบคุณมากที่ติดตาม ถ้าใครต้องการเทคนิคหรือว่าการตั้งค่าอะไรต่างๆนานานะกดติดตามผมไว้นะครับ ผมก็จะมา สาธิตอย่างนี้ให้ดูนะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามครับ สวัสดีครับ